ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับพีช Wonder Peach นะคะ คลิปนี้พีชจะพาทุกคนออกไปลันลากัน ด้วยการไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาส การตกแต่งคริสต์มาสประดงประดับประดาช่วงนี้festive มากๆ คือทุกร้านเนี่ยก็แต่งกันเต็มมาก ก็เดี๋ยวดูนะคะอาจจะไปประมาณ สองสาม คาเฟ่นี้เดี๋ยวดูนิดนึงว่าจะไหวที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือทำงานหนักทุกวันเลย แล้วก็มีความเหนื่อยล้ามาก เลยอยากจะมาแชร์เซต Get Ready ทำให้เพื่อนๆจะสดชื่นด้วยความหอมกับเซตหอมระดับตำนานอย่าง Soap and Glory Original Pink นั่นเองค่ะ กลิ่นเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์มาก คือถ้าใครดมก็จะจำได้ ใครดมก็จะรู้เลยว่าเขาเป็นกลิ่น Original Pink ที่จะมีกลิ่น rose แล้วก็เบอร์กามอตนะคะ คือตอนเด็กๆพี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคือกลิ่นอะไร แต่จำได้เลยว่าถ้าเราไปดม tester ที่ร้านเนี่ย จะเป็นกลิ่นที่แบบติดใจ คือพี่ซื้อซ้ำตลอด แล้วมันเป็นความสุขอะที่แบบกลิ่นมันหอมแบบเหมือนที่ฉันไม่เคยได้เจอที่ไหนมาก่อน คือหอมฟุ้งมากๆ แล้วก็เป็นเซตที่เขาไม่ได้มีมาแค่ตัวสครับหรือว่าตัวที่เป็น body wash นะคะทุกคนเขามีทั้งตัวที่เป็น body lotion แล้วก็มีนี่สิ่งใหม่ที่พี่เพิ่งได้ลองนะคะ shower foam ค่ะ ใช้ดีทุกชิ้นคุณภาพดีทุกชิ้นแล้วกลิ่นหอมยิ่งใช้รวมกันก็คือกลิ่นจะติดทนผิวก็จะนุ่มลื่นมาก เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปเลยนะคะ ว่าแต่ละชิ้นดีงามยังไงค่ะ เริ่มต้นที่สิ่งแรกที่เราได้ลองจากแบรนด์นี้เลยนะคะ ก็คือสครับค่ะ ตัวนี้คือ Soap and Glory Flakes Away Body Scrub นะคะ เป็นสครับที่มี Apricot Seed Powder แล้วก็มี Shea Butter ขัดแล้วไม่บาดผิวแล้วผิวนุ่มลื่นมาก ผิวไม่แห้งเลยนะคะ ที่สำคัญคือกลิ่นเขาจะหอมฟุ้งมี rose มีเบอร์กามอตผิวชุ่มชื้นทันทีหลังอาบน้ำเลยค่ะ คือถ้าทุกคนเคยลองนะ พีชบอกเลยว่าสครับเขาจะไม่เหมือนที่ไหน เขาจะมีความเข้มข้น มีความชุ่มชื้น กลิ่นก็คือหอมแบบหอมจริงจัง คือเปิดกระปุกมา คือหอมแบบรู้เลยอะว่าคือ Soap and Glory Original Pink สิ่งนี้คือต้องมีติดบ้านค่ะ กระปุกใหญ่คุ้มมาก ตัวสครับเนี่ยพี่จะใช้สัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ แต่ว่าทุกวันเราจะต้องอาบน้ำก็จะใช้เป็นสิ่งนี้เลยค่ะ Soap and Glory Clean on Me Hydrating Body Wash นะคะ Body Wash ตัวนี้ก็คือเนื้อดีมากอาบน้ำแล้วก็ผิวจะสะอาดนุ่มมากนะคะ กลิ่นเขาจะหอมแบบจึ้งๆเลย แนะนำว่าให้ใช้คู่กับทั้ง Scrub แล้วก็ตัว Body Lotion นะคะ กลิ่นจะติดผิวนานยิ่งขึ้นแล้วกลิ่นก็จะหอมทวีคูณมากยิ่งขึ้น สครับแล้ว Body Wash แล้วมาต่อกันด้วยโลชั่นนะคะ ตัวนี้คือ Soap and Glory The Righteous Butter Nourishing Body Lotion นะคะ เป็นตัวโลชั่นที่ใครผิวแห้งแล้วไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะนะ เอาอยู่มาก ตัวนี้นะคะมีทั้ง cocoa seed butter นะคะ แล้วก็ almond oil รวมถึงมี antioxidant จากวิตามิน อี ด้วยนะคะ ที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้รู้สึกเนียนนุ่ม ตัวนี้คือเด็ดมากจริง ใครยังไม่เคยลองรีบจัดค่ะ มาถึงชิ้นที่สี่นะคะ นี่เป็นตัวที่พีชเพิ่งเคยได้ลองเลยค่ะ แล้วรู้สึกว่าฉันไปอยู่ไหนมา มันสะดวกมาก คือตัวนี้เขาคือ Soap and Glory Clean on Me Hydrating Shower Foam นะคะ พี่ก็ใช้สลับคู่กันไปกับตัว Body Wash นะ วันไหนที่แบบรีบๆ เร็วๆ งานด่วน คือมันสะดวกมากทอ แค่เราปั๊มออกมานะคะ เขาก็จะเป็นโฟมแล้วใช่ไหม แล้วเราก็คือลูบตัวไปเลย ปกติเคยใช้แต่โฟมแบบนี้กับหน้า แต่พอใช้กับตัวแล้วก็เอ้า สะดวกง่ายแล้วกลิ่นก็คือหอมไม่แพ้กันเลยนะคะ ฟุ้งทั้งห้องน้ำเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นทริคที่พีชลองแล้วก็คือแนะนำจริงๆนะคะ คือใช้แล้ว work มากๆ เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ใครที่อยากจะมีผิวหอมทั้งวันแล้วผิวนุ่มจนแบบเฮ้ยใครจับก็ทัก ให้ทุกคนอาบน้ำเสร็จปุ๊บเราก็เช็ดตัวแค่พอหมาดซับซับแค่พอหมาดให้ผิวมันยังมีความเย็นให้มันมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัว body lotion ได้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปล็อกความชุ่มชื้นบนผิวให้ดีนะคะ แล้วก็ลดความเหนอะหนะได้พอผิวมันเย็นแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับกลิ่นเนี่ยก็จะติดบนผิวของเรานานมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่พีชลองแล้วแบบชอบมากแล้วผิวก็คือจะนุ่มมากไม่เหนียวเลย ใครที่ไม่ชอบใช้ body lotion ตอนกลางวันนะคะ ลองดูเทคนิคนี้ดูนะคะ กลิ่นลายนี้นะคะเขาก็จะหอมสดชื่นอยู่แล้วนะ หลังจากใช้ก็จะรู้สึก fresh เลยนะคะ แล้วใครที่ใช้กลิ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น feel แบบสาวๆสดใสกลิ่นตัวหอมหอมนะคะ ใช้แล้วรับรอง love แน่นอนค่ะ ไปจัดเลยค่ะทุกคน Soap and Glory Original Pink นะคะ ที่ Boots ทุกสาขา หรือว่าจะช็อปออนไลน์ในแอป Boots ก็ได้นะคะ จะบอกว่าทุกคนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอีกแล้ว Mix and Match หนึ่งแถม หนึ่ง จะ mix อะไรก็ได้นะคะ จะเป็น Body Wash คู่กับโลชั่น หรือว่าจะเป็นสครับคู่กับเอ่อ Shower Foam ก็ได้นะคะ หรือถ้าให้ดีไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ สี่ ชิ้นจุกๆ จะได้กลิ่นหอมยกลายกันไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ สดใสพร้อมมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปถ่ายรูปกันที่คาเฟ่กันเลย
เรามาถึงคาเฟ่แรกแล้วนะคะ แดดตอนนี้คือกำลังสวยฉ่ำฉ่ำว้าวมากเลย คือบ่ายสามทุกคน ร้านนี้ก็จะมีต้นแบบต้นสีขาวๆนะคะ ซึ่งมันน่ารักแล้วมันกำลังดีมาก คือรู้สึกว่ามุมเอยกับฉากหลังเอยอะคือมันสวยเดี๋ยวให้ดู นี่ เดี๋ยวเราจะถ่ายกับต้นคริสต์มาสที่ไม่สูงมากก่อนนะคะ จะเป็นต้นประมาณนี้ ท่า pose basic นะคะ ที่หลายคนทำตามได้แน่นอนก็คือหันหลังค่ะ เราหันหลังแล้วเดินเข้าหาต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็น feel แบบไม่ได้ตั้งใจเดินเข้าไปหา festival หาต้นไม้ แล้วก็ถ่ายเอียงข้างนิดๆหน่อยๆอีอะเป็นอีก look หนึ่งที่รู้สึกว่าง่าย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าเลยค่ะ ลุคสองนะคะ นี่ลองไปแอบหลังต้นคริสต์มาสดูค่ะ ให้มุมของต้นไม้เนี่ยมาบังตัวเรานะคะ ก็จะมี foreground ที่แบบสวยงาม มีมุมที่แบบสดใสอีอะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบอุ๊ยตัวฉันจะใหญ่ตัวฉันจะบานใดๆนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวเหลือนิดเดียวจริงๆทำการเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ ก็คือบนรถนี้เลย เรามาที่ร้านที่สองนะคะ ชื่อ B Story ร้านแรกเนี่ยโจลี่คือคนเยอะร้านเล็กนิดนึง ก็จะเป็นมุมแบบมินิมอล แต่อันนี้คือปลาหมึกปลาหมึกปลาหนึ่งปลาหนึ่งเสมือนว่าเรานะคะ อยู่เมืองหนาวเขาจัดแบบอลังการมากชุดเราก็คือเล่นใหญ่ได้เลย ชุดเมื่อกี้ก็คือเบาๆ เล็กๆ feel minimal แต่อันนี้ก็คือแบบ ตะโกนตะโกนให้รู้ว่าถ่ายต้นคริสต์มาสมาฤดูหนาวใดๆอ่ะพร้อมแล้วไปค่ะเขาทำคอนเทนต์กันแน่นมากเราก็ต้องไปสู้แต่ อึส อันนี้นะคะตกแต่งสวยมากคนให้ดูแค่ข้างหลังอะ ดี เฮ้ยมุมนี้ก็คือดีมากหรือว่าไงเราก็ถ่ายตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะคะคือมุมแบบมุมหาทำเยอะมากเยอะมากจริงนั่งเอยยืนเอยนอนเอยก็ได้ไป ร้านนี้นะคะพี่เปลี่ยนลุคโดยการใส่บูทจะทำให้ดูหนาวขึ้นดูจริงขึ้นดูไม่ได้อยู่ประเทศไทยมากขึ้นทั้งที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศา ถ้าต้นคริสต์มาสไหนนะคะสวยงามจัดเต็มเนี่ยให้เราไปยืนใกล้ๆเลยค่ะแล้วให้ต้นไม้เป็นฉากหลังของเรานะคะก็จะให้ feel แบบ festival สุดๆอันนี้ก็คือเป็นมุมที่แบบ mood ดีมากส่วนคาเฟ่ไหนที่แบบมี prop บนพื้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราสามารถนั่งเลยค่ะทุกคนลงไปนั่งได้เลยนะคะแล้วก็ pose ให้แบบน่ารักก็สดใสเหมือน pose อยู่แบบมุมมุมส่วนหนึ่งของบ้านอะไรอย่างนี้เลย
มุมบันไดนี้นะคะคือดีมากเรานั่งไปเลยว้ายไม่ นั่งผิดขั้นนั่งอย่างเงี้ยถ่ายออกมาแล้วแบบ จึ้ง
ตรงบันไดนี้ขอนิดนึงค่ะแสงสวยมากนะคะแล้วก็ลงไปนั่งเลยแล้วก็ให้ฉากหลังเป็นบันไดอันนี้คือแบบเหมือนอยู่ในบ้านยุโรปสวยจริงๆทุกคนต้องไปลองค่ะ
ภารกิจวันนี้นะคะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการไปถ่ายรูปกับคาเฟ่นะคะพี่ก็พยายามจัดเต็มให้ในคลิปนี้เลยนะแต่ว่ายังไม่หมดเดี๋ยวเราจะมีงานไปแบบงานไฟงานกลางคืนนะคะการวิบวับอะไรต่างๆจะถ่ายยังไงแต่งอะไรลุคไหนรอติดตามกันได้เลยค่ะแต่วันนี้คือแน่นอนว่าออกไปทั้งวันแล้วเนาะมันก็มีความยมความเหนื่อยแล้วไหนผิวจะแห้งเพราะอากาศก็แห้งแดดก็ร้อนนะคะกลับมาเลยต้องบำรุงผิวกันนิดนึงนะคะทุกคนใช้ Soap and Glory Original Pink Body Lotion เลยค่ะคือวันนี้ใช้ทั้ง Scrub Body Wash Body Lotion คือกลิ่นติดผิวเลยไม่ต้องแบบใช้น้ำหอมใดๆเลยนะแล้วกลิ่นมันจะเป็นรุ่นแบบมีความ fresh มีความสดชื่นนะคะก็ให้รู้สึกแบบเฮ้ยสบายตัวสบายใจกลิ่นมันผ่อนคลายมากจริงชอบมากคือทุกคนไม่ต้องเชื่อดิฉันให้พุ่งตัวไปที่บูธนะคะแล้วก็ไปลองดมด้วยตัวเองเลย ยิ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะก็จะได้จัดเต็มมาเลยครบเซตได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy คลิปนี้กันแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ Good night ค่ะทุกคนบ๊ายบาย